ดัชชุนถึงจะตัวเล็ก แต่ก็ต้องการการดูแลอย่างใส่ใจ มาดู ห้า วิธีดูแลพวกเขากันเลย หนึ่ง ระวังการกระโดดสูง ด้วยลำตัวยาวและขาสั้น เสี่ยงต่อปัญหากระดูกสันหลัง ควรเลี่ยงการกระโดดขึ้นลงที่สูง สอง ออกกำลังกายอย่างพอดี แม้จะพลังเยอะ แต่ไม่ควรวิ่งหรือออกกำลังกายหนักเกินไป เพราะอาจทำให้บาดเจ็บได้ สาม ควบคุมน้ำหนัก ดัชชุนนั้นอ้วนง่าย ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาหลังและข้อต่อ ควรให้อาหารที่มีประโยชน์และควบคุมปริมาณ สี่ แปรงขนเป็นประจำ ดัชชุนมีขนหลายแบบทั้งขนสั้น ขนยาว ควรแปรงขนเป็นประจำเพื่อป้องกันขนพันกันและลดการหลุดร่วง ห้า ตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ดัชชุนมีแนวโน้มเป็นโรคเกี่ยวกับหลังและฟัน การพาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำจึงสำคัญมาก ดูแลด้วยความรัก ดัชชุนของคุณก็จะแข็งแรงและมีความสุข คลิปหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆ ในแง่มุมไหน คอยติดตามนะคะ